ระนองยะลอง
ชามเขียวความเช้าชามขาวความชาบความชาบ <laughs> Wait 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 wait
นั่นเอง ครูฝ้าย Easy English ค่ะ
ครูโรซี่ British English
วันนี้เราก็มาเล่นเกมกันอีกแล้ว
ใช่
เกมวันนี้เนี่ยเขาเรียกเป็นภาษาอังกฤษว่า tongue twisters ทำไมออกเสียงว่า tongue อ่ะ
ทอง
มันสะกดเหมือนท้องเลยอ่ะ
ทองใช่หลายคนก็พูดว่า
ใช่ไหมเหมือนท้องอ่ะ ท้องแต่มันไม่ใช่ท้องนะ
ทอง ไม่ใช่ต้องเป็นทอง
เออ ก็คือเหมือนเป็นประโยคที่เอ่อมาไว้พูดไม่มีความหมายพิเศษใดๆ แต่ว่า
ใช่
แต่ว่าครูโรซี่คิดว่ามันมีประโยชน์ไหมคะในมุมของคนเรียนภาษาอังกฤษเนี่ยไอประโยค tongue twister
คือว่ามีประโยชน์จริงๆ
อ่าฮะ
เพราะมันก็เราสามารถฝึกการออกเสียงได้
อืมอืมถ้าเป็นภาษาไทยก็ไม่มีคำแบบว่าจำกัดความเล่นลิ้นอย่างนี้เหรอ
ใช่ เคยได้ยินลิลินพังหรือเปล่า
ลิ้นพันแต่ลิ้นพันมันไม่ใช่ประโยคไงแล้วจะเรียกว่าประโยคลิ้นพันแต่ถ้าเกิดมากกว่าพันก็จะเป็นลิ้นหมื่น
อ๋อ อืม
รอ ว่าหรอปะเออนะโอเค
<laughs> ลืมมืน
อันนี้ไฟเตรียมมาสามประโยคนะคะที่เป็นภาษาไทยนะแต่ว่าเดี๋ยวไฟจะเรียงให้ครูโรซี่แบบง่ายไปยากครูโรซี่ก็เตรียมมาสามเหมือนกัน
โอเค ได้ โอเค ใช่ค่ะ
ให้ฝ้ายเริ่มก่อน
ได้ได้ได้โอเคอันนี้ของโรซี่อันแรก
ได้ โอเค อ่ะ snake sneaks to seek a snake
ไม่ไม่ไม่ขนมใช่ใช่ใช่
a snack อ๋อ อ่านยังผิดเลยชีวิตนะคะ
ชีวิตเปลี่ยนเลย
ชีวิตเปลี่ยนอ่านผิดอ่านผิด มันเหมือนกันเลยอ่ะ A snake sneaks to seek a snack โอ้ง่ายเดี๋ยวเดี๋ยว
แต่ว่าต้องพูดเร็วต้องพูดสามรอบ
A snake sneaks to seek a snack. A snake a snake A snake sneaks to seek a snack. A snake sneaks to seek a snack. A snake sneak to seek a snack.
ได้ปรบมือ
So now it's your turn.
โอเค
ประโยคภาษาไทยก็คือเป็นชื่อจังหวัดสามจังหวัด
โอเค
ระนองยะลอง ระนองระยองยะลา ระนองยะลองยะลองอืม
ระนองระยองยะลาระนองระยองยะลาระนองระยองยะลา
โอ้
สองครั้ง
เก่งแรง
ใช่
เออแพ้
Okay, next one is
twelve twins
twelve twins. Twelve,
twelve twice twigs
twelve, twelve twigs.
โอเค เอาใหม่ เดี๋ยวไฟไฟไฟลองซ้อมก่อนนะ twelve twins towards twelve twigs twelve twins
<laughs> Twelve, twelve
twelve twelve twigs ให้คุณโรซี่ทำให้ฟังกันเร็วๆ
twigs.
รอบหนึ่ง
Twelve twins, twelve, twelve twigs.
twelve twins เอาใหม่ twelve twin towards twice twelve
<laughs>
Twelve twins, twelve, twelve twigs.
Uh-huh.
Twelve twins, twelve, twelve snakes. Right, your turn.
Oh God.
I think I think you have heard this one. I'm not sure whether you can do it.
Oh.
ชามเขียวคว่ำเช้า ชามขาวคว่ำค่ำชามเขียวคว่ำเช้า ชามขาวคว่ำค่ำชามเขียวคว่ำเช้า ชามขาวคว่ำค่ำ
Oh God. <laughs> ชามเขียวความเช้าชามขาวความชาความชา Wait, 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 wait. ช้าช้าชามเขียวความเช้าชามขาวความค่ำโอ้ <laughs> ได้ไหม
เอาพอได้พอได้
Okay,
Last one.
last one. This is
Yeah, the most difficult.
yeah, this one is a long one.
Long longest one. มันก็คือยาวเป็นประโยคที่ยาวที่สุดแล้วก็น่าจะยากที่สุดแล้วครูโรซี่อ่านให้ฟังก่อน
Okay. Peter Piper picked a peck of pickled peppers. A peck of pickled peppers Peter Piper picked. If Peter Piper picked a peck of pickled peppers, where's the peck of pickled peppers Peter Piper picked? Peter Piper picked. Peter Piper picked.
เหมือนไอ้นี่มันมันแรปเลยอะ
ใช่มันเหมือนเรา
เดี๋ยวฝ้ายจะลองแต่ว่ามันต้องแบบยากมากแน่เลยนะคะ ก็แนะนำประโยคนี้ฝ้ายคิดว่าจริงๆมันช่วยเรื่องของการออกเสียง
ใช่
Peter Piper picked a peck of pickled peppers. <laughs> Okay, let me try one more time. Let me try one more time. Peter Piper picked a peck of pickled peppers. A peck of pickled peppers Peter Piper picked. If Peter Piper picked a peck of pickled peppers, where's the peck of pickled pepper Peter Piper picked? Oh!
<laughs>
<laughs> Okay, so now, yeah, now it's your turn.
Oh God.
กินมันติดเหงือกกินเผือกติดฟัน กินทั้งมันกินทั้งเผือกติดทั้งเหงือกติดทั้งฟัน
Oh. <laughs> กินมันติดเหงือกกิดเผือก
กินเผือก
กินเผือก
<laughs> อะไรจำไม่ได้
กินกินมันติดเหงือกกิน
เผือก
กินเผือกติดมันติดมันติดมัน
ติดฟัน
ติดกินมันติดเหงือกกินเผือกติดฟันกินทั้งมันกินทั้งเผือกติดทั้งเหงือกติดทั้งฟัน
เหงือก ยากไหม
ก็ยาก
เนาะ
แต่ว่ามันก็มีประโยชน์
อืม ใช่ใช่ใช่ก็จะช่วยเรื่องการออกเสียงนะคะ
ใช่
ก็แนะนำว่าถ้าเกิดใครอยากจะฝึกสำเนียงการออกเสียง
ใช่
Peter Piper picks a pep
Picked a pick
pickled peppers ประมาณเนี้ยอ่ะแบบฝึกเอานะคะ
<laughs> ระนองระยองยะลา
อ่ะอันนี้เก่งเอาใหญ่เลย
ระนองระยองยะลา
โอเคค่ะ วันนี้ฝ้ายก็ครูโรซี่มีมาฝากทุกคนเท่านี้นะคะ
โอเค
ก็เป็นคลิปสั้นๆ
ใช่
หวังว่าจะได้ความรู้แล้วก็ความสนุกสนานไปฝึกพูดฝึกใช้กันคุย่เล่นๆกับเพื่อนในชีวิตประจำวันค่ะ
ใช ถูกต้องแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และก็
เราสองคนนะคะถ้าเกิดชอบคอมเมนต์ขอคอมเมนต์รูปอะไรเดียวรูปสามเลขสาม
คอมเมนต์ด้วย ได้อะรูปสาม
ก็ได้ก็ได้นะคะ แล้วแต่จะชอบสามแบบไหนก็คอมเมนต์มาข้างล่างให้เราสองคนด้วยนะคะ เจอกันใหม่กับฝ้ายแล้วก็ครูโรซี่คลิปหน้านะคะบ๊ายบายค่ะ
บาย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 